คนเรานั้นมีกรรมเป็นของตัวเอง กรรมตามหลักทางพระพุทธศาสนานั้น คือการกระทำที่เกิดจากเหตุแห่งเจตนาในอดีตชาติ ที่จะไม่สามารถลบล้างออกไปได้ แม้ว่ากรรมนั้นจะเป็นกรรมดี หรือแม้กระทั่งกรรมชั่ว ดังนั้น ผลที่เกิดจากกรรมที่กระทำไว้ ล้วนมีวิบากเป็นผลทั้งสิ้น ซึ่งหากท่านใดทำกรรมดีที่เป็นกุศลมาก่อน ก็จะเป็นวิบากของความสุข และในทางกลับกัน หากท่านใดทำกรรมชั่วมา ก็จะเป็นวิบากแห่งความทุกข์ในภพชาตินั้นๆ เขาเล่ากันว่า เราทุกคนต่างมีอดีตชาติที่ทำกรรมต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นกรรมที่ทำกับคนรัก กรรมที่ผิดศีลกับครอบครัวคนอื่น มารับฟังกันดูว่า ตัวของเรานั้นมีวิบากกรรมในเรื่องใดที่ติดตัวมา และวิธีแก้นั้นจะมีอะไรบ้าง ฟังดูกันก่อนนะครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์ วิบากกรรมที่ติดตัวอยู่เสมอนั้น มักจะทำบุญกับคนไม่ค่อยขึ้น ในช่วงวัยเด็กอาจจะเกิดความลำบาก และเมื่อโตขึ้นนั้นก็ยังเจอปัญหา ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับบริวาร จึงทำให้เหตุที่มานั้น เกี่ยวข้องกับการเงินการทองเสียอีกด้วย เป็นคนชอบเชื่อคนง่ายและไว้ใจคน ทั้งยังเป็นคนกตัญญูกับผู้ที่ให้การช่วยเหลือ ในเกณฑ์ดวงท่าน เคยสังเกตไหมว่าจะต้องเจอปัญหากับเรื่องของคนอื่นอยู่เสมอ แม้นว่าท่านช่วยใครไปก็ตาม คนนั้นมักจะต้องสร้างปัญหาให้ท่านเสมอ เวลาช่วยแล้วเขาจะมองไม่เห็นความดี สำหรับการแก้ไขวิบากกรรมของคนที่เกิดวันอาทิตย์นั้น ควรหมั่นตักบาตรในวันโกนก็คือก่อนวันพระ เพื่ออุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวร สัมภเวสี ผีไร้ญาติ ให้พวกเขาเหล่านั้นได้รับกุศลผลบุญ และเปิดทางให้ชีวิตของคุณดียิ่งขึ้น ต่อไปคนเกิดวันจันทร์ วิบากกรรมของคนที่เกิดวันจันทร์คือ หาคู่แท้ยาก หรือถ้าคุณมีคู่แล้ว คู่ของคุณอาจจะสร้างปัญหาให้ทุกข์ร้อนใจ เพราะในชาติก่อน คนที่เกิดวันจันทร์นี้ มักจะทำให้คนในครอบครัวของตนต้องเสียใจ ปัจจุบันจึงมักจะต้องพบเจอกับวิบากกรรมในด้านของความรัก กรรมด้านของความรัก มาจากอดีตจนถึงปัจจุบัน บางท่าน อาจจะเกิดการได้คู่ยาก บางท่าน ได้คู่แล้ว ก็มักจะต้องแอบซ่อนเปิดเผยไม่ได้ บางท่าน ก็ได้แบบที่มีอายุ ที่แตกต่างกันเป็นอย่างมาก นั่นคือกรรมที่ส่งผล ให้ความรักไม่เกิดผลตามสิ่งที่มุ่งหวัง สังเกตกรรมที่เกิดขึ้น ในช่วงเวลาหนึ่งนั้น คุณจะพบได้ว่า ทำไม คนเราเกิดมาไร้คู่ มีคู่แต่อายุแตกต่างกัน บางท่านเกิดมามีคู่ยาก สาเหตุบุญกรรมอยู่ที่ว่านี้ ในอดีตนั้นเป็นผู้ที่สร้างกรรมดีมาตลอด และในปัจจุบันไม่มีคู่ คือคู่อาจจะสร้างปัญหานานานับประการ เลยทำให้ บารมีคู่นั้นไม่ถึงกัน การแก้ไขวิบากกรรม ผู้ที่เกิดวันจันทร์ ควรหมั่นไปถวายผ้าบังสกุล ตั้งจิตอธิษฐาน อุทิศบุญกุศลให้แก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว และขอพรให้ตนเองอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ต่อไปคนที่เกิดวันอังคาร วิบากกรรมที่ติดตัวคนที่เกิดวันอังคารนั้น คือชีวิตต้องดิ้นรน และมีความรักที่เป็นทุกข์ คุณมักโดนคนอื่นเอาเปรียบ ทำคุณกับคนไม่ขึ้น และโดนใส่ร้ายป้ายสีอยู่เสมอ หลายคน อาจจะมีคดีฟ้องร้องเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง แล้วแต่วิบากกรรมที่สร้างมา การแก้ไขวิบากกรรม คนที่เกิดในวันอังคาร ให้ร่วมทำบุญเกี่ยวกับงานบวช ไม่ว่าจะเป็นบวชนาค หรือบวชสามเณรภาคฤดูร้อน กุศลดีเหล่านี้จะส่งผล ทำให้คุณพ้นจากความทุกข์ และมีบริวารที่ดี ต่อไป คนที่เกิดวันพุธกลางวัน วิบากกรรมทำให้คนที่เกิดวันพุธกลางวันเป็นคนเจ้าชู้หลายใจ เก็บเงินไม่อยู่ เป็นคนขี้เบื่อง่าย ทนได้ไม่นาน คนเกิดวันพุธกลางวัน วิบากกรรมจะมีอุปสรรค จะน้อยกว่าคนที่เกิดวันพุธกลางคืน แต่วิบากกรรมของคนที่เกิดวันพุธกลางวัน ต้องปรับปรุงความเจ้าชู้ของตน เพราะความเจ้าชู้นั้น ส่งผลให้เกิดการไม่สมหวังในความรักได้ และเป็นวิบากกรรม ที่ทำให้ชีวิตต้องเหนื่อยอยู่ตลอดเวลา การแก้ไขวิบากกรรม คนเกิดวันพุธกลางวันควรถือศีลห้า ให้ได้อย่างน้อย1 เดือนต่อ1 ปี เพราะจะทำให้ชีวิตดีขึ้นจากเดิมมาก ต่อไปคนที่เกิดวันพุธกลางคืน วิบากกรรมของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนั้น จะไม่ค่อยรอบคอบ ใช้เงินเก่ง มักมีเรื่องให้ใช้จ่ายหมดไป ความคิดไม่อยู่นิ่ง แต่ก็มีปัญญาดี และมีไหวพริบที่ดีด้วย นอกจากนั้นแล้ว คนวันพุธกลางคืน บางคนเป็นคนพูดจามีมายา มีเล่ห์เหลี่ยม เรียกว่าฉลาดแกมโกง บางครั้งคนภายนอกที่ยังไม่รู้จักเรา จะมองว่าเป็นคนไม่จริงใจ และมีบางคนก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ และคนที่มีนิสัยด้านลบ ยังชอบการพูดจาหลบเลี่ยง โกหก มดเท็จในบางโอกาส ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ เพื่อประโยชน์ของตนเอง การแก้ไขวิบากกรรมนี้ คนเกิดวันพุธกลางคืนนี้ ควรทำบุญสังฆทานสด ในช่วงวันเกิดของตนเอง เพื่ออุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติ ให้ได้รับกุศลผลบุญเหล่านี้ ต่อไปคนที่เกิดวันพฤหัสบดี มักจะปวดหัวข้างเดียวอยู่เสมอ แต่ไม่ปวดตลอด เขาเรียกว่าเป็นเป็นหายหาย กระดูกแขนมีปัญหา และบางครั้งมักจะไม่ค่อยเข้ากับผู้ใหญ่เท่าไหร่ มักจะเป็นคนที่ชอบสอน และตำหนิคนอื่นโดยไม่รู้ตัว บางครั้งคบใคร เขามักไม่จริงใจกลับมาสักเท่าไหร่ ดีแต่ต่อหน้าเราเท่านั้น แต่พอลับหลังอาจจะโดนเมาส์ เนื่องจากมีกรรมเดิมติดตัวมา คือ เคยตำหนิพระและผู้ที่ทำบุญ การแก้ไขวิบากกรรมของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนี้ ควรหมั่นสวดมนต์คาถาป้องกันภัย10ทิศจำนวน3จบในทุกวันเกิด และหมั่นตักบาตรเพื่ออุทิศส่วนกุศล ให้กับเจ้ากรรมนายเวรอยู่เสมอ ต่อไปคนที่เกิดวันศุกร์ มักจะหาความสุขโดยแท้จริงไม่ได้ มีแต่ฉากหน้าที่แสดงให้คนเห็นเท่านั้น แต่ภายในลึกๆอาจจะไม่มีความสุขกับชีวิต ทำไมชอบอาสาคนอื่น และทำไมชอบเห็นใจแก่คนอื่น เพราะกรรมแสดงผลมาคือ คนที่ขาดในสิ่งนั้น เหมือนช่วงที่ไม่มีคนคอยอุปถัมภ์ จะได้ดีเพราะตัวเองนั้น ขึ้นอยู่กับการแก้บุญ หรือแก้กรรมที่เกิดมา บางท่านแต่งงานบ่อย แต่บางท่านไม่ได้รับการแต่งงาน หรือไม่มีคู่เลย รักใครไม่สมหวัง อาจจะสังเกตได้จากกรรม คือกรรมที่ท่านเคยหลอกคู่ตัวเอง และแอบไปกิ๊กคนอื่น ปล่อยคู่ให้เดียวดายรออยู่บ้าน เป็นทุกข์ใจ หลอกให้รอคอย สำหรับการแก้ไขวิบากกรรม ควรหมั่นถวายเทียนคู่ในวันเกิดของตนเอง และอธิษฐานขอพร ให้พบแสงสว่างในชีวิตคู่ที่ดี สุดท้ายคนเกิดวันเสาร์ มักเกิดการสูญเสีย คิดมาก วิตกกังวล และต้องกำพร้าขาดคนอุปถัมภ์ โดนคนอื่นเอาเปรียบ และต้องทุกข์ใจอยู่บ่อยครั้ง บางครั้งไม่มีความสุขสดชื่นสักเท่าไหร่ รักใคร บางครั้งก็ทำความเสียใจให้กับตัวเราเสมอ และบางครั้งทำดีก็ไม่เกิดผลใดๆ สังเกตว่าตอนเป็นเด็กนั้น มักจะต้องพลัดพรากจากคนที่รัก ตอนกลางชีวิต บางครั้งจะต้องคิดมาก หรือรักใครจะรักฝังใจ นี่แหละคือกรรมเดิมที่เคยทำให้พ่อแม่ และคนที่คุณรักนั้นเสียใจ ทำร้ายจิตใจเขาเอาเปรียบเขา และเคยให้ร้ายแก่ผู้ที่ทำกุศลต่างๆ และไม่ดูแลพ่อแม่ที่แก่อยู่ในปัจจุบัน เลยต้องมาเป็นแบบนี้ การแก้ไขวิบากกรรม คุณควรใช้ชีวิตด้วยการยึดหลักพรหมวิหารสี่ คือการมีความเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา สิ่งเหล่านี้จะช่วยทำให้ชีวิตของคุณราบรื่น และเสริมความเมตตาให้แก่ตัวของคุณเอง หากคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สุดท้ายนี้longboeng Channel ขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่สละเวลาอันมีค่ามารับฟัง ขอให้บุญกุศลส่งผลให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญ ในการดำเนินชีวิตตลอดไป สวัสดีครับ